และขอเชิญ New Star Master อภิชยา และเขมชาติศักดิ์สกุลมงคลด้านหน้า เพื่อรับมอบ Mastership Promotion ครับ มาทั้งคู่นะครับ น่ารักมาก ๆ เลยนะครับ รับช่อดอกไม้แล้วก็เงินสดอีก สามแสน บาท
ค่ะยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ชื่ออภิชยาศักดิ์สกุลมงคล ชื่อเล่นชื่อเจินค่ะ อยู่ฝั่งไหน
ครับเอ่อเขมชาติศักดิ์สกุลมงคลครับ
ก็ขอสวัสดีนะคะท่าน Imperial Leader อูนะคะที่ท่านได้บินตรงมาจากเกาหลีและมาให้กำลังใจถึงขอบเวทีในวันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะก็แล้วก็ขอสวัสดีอ่า เอ็ม ดี นะคะแล้วก็ผู้นำอะโตมี่เกาหลีทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้นำอะโตมี่ไทยแลนด์นะคะแล้วก็สมาชิกอะโตมี่ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะแล้วก็น้องๆ staff ของบริษัททุกคนนะก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ตัวเจนเองก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะเพราะว่าไอดอลของเรานะทั้ง Imperial ทั้งได้บินตรงมาให้กำลังใจเราทุกคนในวันนี้นะคะเจนเองนะคะก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะคะจึงเราสองคนเป็นคริสเตียนนะขอบคุณพระเจ้าและเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้คือเป็นการจัดเตรียมที่ดีที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าและเป็นพระเจ้าที่ทรงอวยพระพรให้กับเจน ขอบคุณพระเจ้าจริงๆและเจนก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรทุกคนที่อยู่ที่นี่เช่นกันนะคะเหมือนอย่างที่ดูในวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะเจนเป็นคนชนเผ่าเป็นคนชาติพันธุ์นะคะตั้งแต่เด็กๆก็รังบาตมาถูกส่งให้อยู่ที่มูลนิธิมาตั้งแต่อายุได้เจ็ดขวบ ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลย นะแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่เคยลำบากมา เราอยากจะหลุดพ้นจากคำว่าความลำบากเหล่านั้นนะวันนี้จนมาเจอเครื่องมือที่ชื่อว่าอะโตมี่นะฮะอะโตมี่ได้ออกแบบมาเพื่อให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างเจนได้มาประสบความสำเร็จ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่ท่านประธานปานฮังกิวที่ท่านได้ออกแบบอะโตมี่มาเพื่อให้ประสบความสำเร็จและเพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จโดยเช่นกัน นะคะเจนเองก็เคยเจออุปสรรคมากมายนะเหมือนในวิดีโอค่ะสถานครอบครัวนะหลายรอบด้านแต่ก็ไม่ย่อท้อนะยิ่งเราเห็น partner ของเรา เราอยากให้เขาเติบโตมันเป็นกำลังใจที่เราจะก้าวต่อไปแล้วก็ต่อสู้นะคะ เจนเองนะคะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะวันที่เก้ามกราคมไม่รู้ว่าสปอนเซอร์เจนจำได้ไหมนะคะวันนั้นเจนได้มีโอกาสนะประชุมกับผู้นำ leader ของประเทศเกาหลีนะคะในแล้วก็ผู้นำในไทยในสายงานเดียวกันนะวันนั้นเจนประกาศจุดยืนเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าเดือนพฤษภาคมเจนจะทำ Star Master นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เวลานั้นนะคะจะไม่รู้หรอกว่าจึงทำได้หรือไม่ได้แต่ใจเจนสู้ อย่าประสบความสำเร็จ เพราะจึงมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะพอจึงได้ประกาศไปวันนั้นเสร็จปุ๊บตั้งแต่มกราจนถึงพฤษภาเออเมษาพฤษภาจนไม่เคยอยู่เชียงใหม่นะคะทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะจนออกไปทำงานไปต่างจังหวัดไปเชียงรายนะคะไปฝางอย่างนี้ค่ะทำอย่างนี้ประจำนะคะเพราะจนเชื่อว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากการที่เราได้ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและประจำนะคะ ก็วันนี้นะคะจันก็รู้สึกขอบคุณท่านประธานปันฮังกิวนะที่ท่านได้ออกแบบ บริษัทอะโตมี่มาเพื่อคนธรรมดาธรรมดาอย่างเจนจริงและทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเจนดีขึ้นนะคุณภาพชีวิตเจนดีขึ้นทั้งตัวของเจนครอบครัวและ partner โดยเช่นกันนะขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ของเจนนะคะที่ท่านได้เสียสละ นะคะ มาเพื่อ partner จริงๆ นะคะ ครั้งแรกที่จะเห็นเขาก็เหมือนในวิดีโอนะคะ รู้จักกับเขาโดยที่เราไม่สื่อสารภาษากันไม่เข้าใจ ภาษาอังกฤษจนก็ไม่ได้ ภาษาเกาหลีจนก็ไม่ได้สื่อสารเขาไม่เข้าใจนะคะ เขาเอาคนมาแปลเอาล่ามมาแปลในวันนั้น เป็นคำให้คำสัญญากับฉันว่า วันหนึ่งฉันจะทำให้พวกคุณมีรายได้หกหมื่นบาทขึ้นไป เวลานั้น ฉันไม่รู้หรอกค่ะว่าฉันจะมีรายได้หกหมื่นบาทไหม นะคะ เด็กคนหนึ่งนี้จบมามสามหกหมื่นบาทมันเป็นไปได้เหรออันนี้คือมีคำถามในใจ แต่ว่าเมื่อสองปีกว่าที่แล้วจะมีรายได้มากกว่าหกหมื่นบาทนี่คือสิ่งที่จนรู้สึกว่าเป็นคำสัญญาที่สปอนเซอร์จนให้ไว้แล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาให้ไว้ นะคะ และอีกคำหนึ่ง เขาบอกกับจนว่า เมื่อ ปีสองปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เขาบอกกับจนว่าจนถ้าเธอยังไม่ขึ้น Star Master ฉันจะไม่กลับเกาหลี คำคำพูดคำนี้อะค่ะ ทำให้จนคิดว่าจนเห็นแก่ตัวไม่ได้ นะคะ จนต้องพยายามค่ะต้องทำ Star Master ให้ได้ให้ไวที่สุดนะเพื่อเจนเองก็รักเขา อยากให้เขากลับไปหาครอบครัวของเขาด้วยเขามีครอบครัว แต่เขาเสียสละเพื่อเราเพื่อ partner มาตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า ปี ทุกๆคนจะเห็นว่าเวลาเจนอยู่ที่ไหนสปอนเซอร์เจนอยู่ที่นั่น Success Academy ทุกทุกครั้ง เจนอยู่กับสปอนเซอร์เจนตลอดเวลา ห้า ปีนะคะที่เขาเสียสละ เพื่อ partner อันนี้คือสิ่งที่เจนเห็นในสิ่งที่เขามีความจริงใจ และเป็นสิ่งที่เจนเองต้องต่อต้องส่งต่อเพื่อ partner ของเจนอย่างแน่นอน นะ ขอบคุณจริงสำหรับสปอนเซอร์ของเจนนะคะแล้วก็ขอบคุณ partner ของเจนทุกคนนะวันนี้ถ้า partner ไม่รักเจนเจนจะไม่ยืนอยู่ตรงจุดนี้แน่นอน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการขึ้นตำแหน่ง ในระดับสูงขึ้นไป ไม่ใช่ง่ายนะคะ partner และสปอนเซอร์ทุกคนต้องเป็นทีมเวิร์กต้องรักกันต้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบ่งปันให้ความรักให้ใจเขาเราก็ต้องได้ใจเขากลับมานะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ พี่น้องนะใส่พี่ใส่น้องที่คอยสนับสนุนเจนในทุกๆด้านนะคะขอบคุณคุณแม่ของเจนนะตรงที่เจนมาทำธุรกิจอะโตมี่ ลูกเจนคนเล็กอายุได้สามขวบ นะคะ อย่างที่เจนบอกไปนะคะว่าคือลูกตัวเล็กนะคะตอนนั้นคือคุณพ่อแม่ต้องมานั่งดูแลตลอดเวลานะขอบคุณในการดูแลใส่ใจหลานๆวันนี้ เจนจะเป็น Imperial ให้คุณพ่อแม่เจนเห็น อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ สามีของเจนเองนะ ขอบคุณในการสนับสนุนที่ผ่านมาลูกเจนยันตัวเล็กนะคะตอนนั้นหาจึงทำอะโตมี่แรกๆ จะไม่ค่อยมีเวลาทำหน้าที่ความเป็นแม่บ้าน งานบ้านเอ่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานให้ทำกับข้าวเอ่ยทุกอย่าง ซักผ้าเอ่ยทุกอย่างคือสามีของเจนทำให้เจนทั้งหมดนะเจนก็รู้สึกว่าตัวเองบกพร่องหน้าที่ในตรงนั้น แต่เพราะใจเราอยากประสบความสำเร็จ ใจที่อยากเป็น Imperial หยุดไม่ได้ ไว้ที่หลานนะคะอะโตมี่ไว้ก่อนนะวันนี้เจนรู้สึกดีใจแล้วขอบคุณตัวเองที่มาถึงตรงจุดๆนี้นะคะเพราะว่า พูดกับตัวเองเสมอว่า เจนเธอเก่งนะ เธอเป็นคนชนชาติพันธุ์ที่จะเป็นดวงดาวดวงหนึ่งจากบนดอยที่ให้สะท้อนให้ทุกคนเห็น นะคะ ขอบคุณตัวเองนะคะแล้วก็อยากให้กำลังใจกับทุกๆคนที่ทำอะโตมี่ในวงนี้นะคะอย่าท้ออย่าถอยนะถ้าเราไม่ท้อไม่ถอยก่อนนะยังไงก็ประสบความสำเร็จนะคนที่ทำอะโตมี่แล้วไม่ประสบผลสำเร็จถือว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เหมือนที่ท่านลีดาอูพูดนะคะวันนี้เราต้องทำงานด้วยใจรักนะแบ่งปันซึ่งกันและกันเมื่อเราสำเร็จแล้วเราจะต้องเป็นผู้ให้ ได้แล้วเราก็จะต้องรู้จักแบ่งปันนะเพราะอะโตมี่คือการดูแลคนนะคะสุดท้ายนี้จึงขออวยพรให้ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จในอะโตมี่นะและขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ